เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวรัชธิดาสุโภขันธ์ จะมานำเสนอแบบฝึกหัดบทที่ 7 เรื่องการคำนวณทางคณิตศาสตร์ 7.1 จงหาผลบวกของเลขฐาน 16 โดยแสดงผลลัพธ์เป็นเลขไบนารีกไก่ 09 ห้อย 16 บวก FA ห้อย 16 วิธีทำ ขั้นที่ 1 ต้องบวกเลขหน่วยก่อนคือ a กับ 9 บวกกันได้ 19 ใส่ 3 ทด 1 นั่นก็คือ 16 บวก 3 เท่ากับ 19 ขั้นที่ 2 บวก f กับ 0 ได้ 15 แต่มีตัวทดอยู่ 1 จึงเป็น 16 จึงเติม 10 คำตอบที่ได้คือ 103 ห้อย 16 แสดงผลลัพธ์เป็นเลขไบนารีได้คำตอบข้อกอไก่คือ 103 ห้อย 16 วิธีทำคือ 0001 ห้อย 2 เท่ากับ 1 ห้อย 16 0000 ห้อย 2 เท่ากับ 0 ห้อย 16 0011 ห้อย 2 เท่ากับ 3 ห้อย 16 นำมาจัดเรียงโดยเอาเลขหน่วยไว้ท้ายจะได้ 0001 000 00011 ห้อย 2 คำตอบ เลข 0 ข้างหน้าจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ การเปรียบเทียบเลขฐาน 2 และเลขฐาน 16 เพื่อหาคำตอบมีดังนี้ค่ะ 0000 ห้อย 2 เท่ากับ 0 ห้อย 16 0001 ห้อย 2 เท่ากับ 1 ห้อย 16 0010 ห้อย 2 เท่ากับ 2 ห้อย 16 0011 ห้อย 2 เท่ากับ 3 ห้อย 16 0100 ห้อย 2 เท่ากับ 4 ห้อย 16 0101 ห้อย 2 เท่ากับ 5 ห้อย 16 0110 ห้อย 2 เท่ากับ 6 ห้อย 16 0111 ห้อย 2 เท่ากับ 7 ห้อย 16 1000 ห้อย 2 เท่ากับ 8 ห้อย 16 1001 ห้อย 2 เท่ากับ 9 ห้อย 16 1010 ห้อย 2 เท่ากับ A ห้อย 16 1011 ห้อย 2 เท่ากับ B ห้อย 16 1100 ห้อย 2 เท่ากับ C ห้อย 16 1101 ห้อย 2 เท่ากับ D ห้อย 16 1110 ห้อย 2 เท่ากับ E ห้อย 16 1111 ห้อย 2 เท่ากับ F ห้อย 16